สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทะ ตั้งอยู่ที่บ้านอ้วน หมู่ที่ สาม ตำบลนาขัว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง อำเภอแม่ทะ แบ่งพื้นที่การปกครองเป็น สิบ ตำบล เก้าสิบห้า หมู่บ้าน มีจำนวนครัวเรือนเกษตรกรทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครัวเรือน พืชเศรษฐกิจที่สำคัญของอำเภอแม่ทะได้แก่ ข้าว มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด สี่หมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบ ไร่ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีพื้นที่ปลูกทั้งหมด สามหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ มันสำปะหลังมีพื้นที่ปลูกทั้งหมด สามพันห้าร้อยสิบสี่ ไร่ องค์กรเกษตรกรของอำเภอแม่ทะประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มวิสาหกิจชุมชน มี สองร้อยสิบสี่ กลุ่ม สมาชิก สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย สอง เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน มี สอง กลุ่ม สมาชิก สี่สิบสอง ราย สาม กลุ่มส่งเสริมอาชีพ มี สิบเจ็ด กลุ่ม สมาชิก สองร้อยสิบเอ็ด ราย สี่ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร มี ห้าสิบเอ็ด กลุ่ม สมาชิก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ราย ห้า กลุ่มยุวเกษตรกร มี สิบเอ็ด กลุ่ม สมาชิก สองร้อยสี่สิบเจ็ด ราย สำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทะ ปฏิบัติงานในพื้นที่ด้วยระบบ T and V System ระบบส่งเสริมการเกษตร T and V ประกอบไปด้วย หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้ Training สอง การเยี่ยมเยียน Visiting สาม การสนับสนุน Supporting สี่ การนิเทศงาน Supervision ห้า การจัดการข้อมูล Data Management การถ่ายทอดความรู้ Training เป็นระบบที่มุ่งเน้นการสร้างกระบวนการการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาบุคลากรของกรมส่งเสริมการเกษตรทุกระดับ โดยมีการกำหนดประเด็นในการถ่ายทอดความรู้ จากปัญหาที่พบจากการเยี่ยมเยียนเกษตรกร หรือปัญหาที่ทีมนิเทศพบในพื้นที่ ซึ่งการถ่ายทอดความรู้นั้นจะพัฒนาศักยภาพของนักส่งเสริมการเกษตร ทั้งในด้านสมรรถนะ วิชาการ และการบริหารจัดการโครงการ โดยใช้เวทีตามระบบส่งเสริมการเกษตรที่จัดขึ้นในทุกระดับ เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประสบการณ์ การชี้แจงทำความเข้าใจ การมีส่วนร่วมในการนำเสนอ และแก้ไขปัญหาต่างๆ การเยี่ยมเยียน Visiting การเยี่ยมเยียนเกษตรกรในระบบส่งเสริมการเกษตร เป็นการพบปะกับเกษตรกร ทั้งในลักษณะกลุ่มและรายบุคคล โดยมีการนัดหมายวัน เวลา และสถานที่ที่ชัดเจน มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกร มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง จัดให้มีการถ่ายทอดความรู้ เทคโนโลยีที่เหมาะสมให้กับเกษตรกร ติดตามผลการดำเนินงานในโครงการต่างๆ และแก้ไขปัญหาของเกษตรกร ตลอดจนเป็นการประสานการการบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วน โดยยึดพื้นที่เป็นเป้าหมายร่วมกัน การสนับสนุน Supporting คือ การเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรให้มีขวัญกำลังใจ สมรรถนะ มีระบบวิธีการทำงาน และที่สำคัญ คือต้องจัดให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรมีเครื่องมืออุปกรณ์และอาคารสถานที่ในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรเป็นกำลังหลักในการปฏิบัติงานกับเกษตรกร เป็นที่เชื่อถือยอมรับในขีดความสามารถ และมีพลังที่จะขับเคลื่อนการปฏิรูปภาคการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
การนิเทศงาน Supervision เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน กระตุ้น เร่งรัด และติดตามการดำเนินงานในพื้นที่ ว่ามีความสำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์ และมีประสิทธิผลหรือไม่ ตลอดจนเป็นการสนับสนุนการปฏิบัติงานในพื้นที่ ให้สามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้อย่างรวดเร็ว มีการให้ข้อเสนอแนะเพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนปฏิบัติงานต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ การนิเทศงานเป็นเครื่องมือที่จะต้องมีการดำเนินงานร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ผู้นิเทศงาน และเจ้าหน้าที่ผู้รับการนิเทศงาน เพื่อมุ่งไปสู่ความสำเร็จที่กำหนดไว้ โดยยึดหลักการนิเทศงานที่มุ่งการส่งเสริมสนับสนุนมากกว่าการควบคุมให้ทำตามคำสั่ง และการประสานบูรณาการการทำงาน ร่วมกันทั้งระดับนโยบาย และระดับการปฏิบัติงานในพื้นที่ การจัดการข้อมูล Data Management การทำงานส่งเสริมการเกษตร เป็นการทำงานที่เกี่ยวข้องทั้งในระดับครัวเรือนเกษตรกร ระดับกลุ่ม ระดับตำบล และระดับเหนือขึ้นไป จึงจำเป็นจะต้องให้ทุกระดับมีข้อมูลเป็นของตนเอง โดยเริ่มจากการค้นหาชนิดหรือประเภทของข้อมูลที่มีความจำเป็นต้องรู้และใช้ เพื่อให้แต่ละระดับได้มีการนำข้อมูลมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และนำมาใช้ประโยชน์ในการจัดการและพัฒนา ตลอดจนการใช้ข้อมูลเป็นสื่อกลาง ในการเชื่อมโยงหรือบูรณาการร่วมกับเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ที่จะให้การสนับสนุนหรือใช้ข้อมูลสำหรับการตัดสินใจของหน่วยงานต่างๆ ในการวางแผนและการพัฒนา